ใครเขาบอกว่าแมปนี้มีดราม่าครับ ผมจะเล่นโชว์เลยนะ ว้า มีคนบอกว่าแมปนี้มีดราม่า การแกล้งอะไรพวกนี้ แล้วก็แกล้งกันอะไรพวกนี้อะ ไหนครับดราม่า อ่ะ ผมจะพาทุกคนไปเผชิญกับดราม่านะ พูดไม่ทันขาดคำว้าวพูดไม่ทันขาด King to Father King to Father ขี่รถมอเตอร์ไซค์ขับซิ่งวิ่งไวถูกใจตาหวาน ทุกคนช่วยบอกหน่อยนะฮะ บอกคลิป 2025 ตรงนี้ใช่ไหม อืม อืม <sighs> ใครแกล้งผมครับ กดส้นตีนนะครับ มาเลยใครเป็นคนแกล้งผม ต้องโดนนะ มามามา โอ้ จุ๊บ อืม เขามีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งวิ่งไวถูกใจตาหวาน ผมแนะนำเลยแมปเมื่อกี้นะฮะ กวนตีนที่สุดแล้ว นะ แมปอันไหนที่แกล้ง อย่าลืมบอกนะฮะผม บายบาย ไว้เจอกันใหม่นะครับปิดกล้อง